มาหลายปี ผมขายนำหมู่บ้านออกหน่อยผมขายนำหมู่บ้านออกหลายผมก็ส่งแม่ค้า ว่านี่มุมมองผมเป็นหยังคือขยาย รายได้อะมันมีแต่ว่าเขาอยากได้เพิ่ม
อืม
เขาก็ต้องเฮ็ดผลผลิตเพิ่มผมก็ได้
ครับอืม
ขยับขยายมาผมมองตลาดตอนนี้คือมองไปที่กรุงเทพ ตอนนี้นะครับอยากมีผลผลิตส่งกรุงเทพ
ครับ
ก็ได้ขยับขยายต่อ
อันนี้คือ โอ้ใส่สว่านจอเนาะ
เดี๋ยว แม่นเจาะผมปลูกนี่4 มื้อกับเมีย เมียเป็นคน ถิ่มลงหลุมผมเป็นคนเจาะ
สนับสนุนโดยครับกาแฟที่แสนอร่อยเข้มข้นกลมกล่อมนุ่มนวล ไม่ขมไม่ฝาดไม่หวานจนเกินไป ลงตัวพอดีพอดีครับไม่มีน้ำตาลครับใช้ซูคราโลสเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล คอกาแฟตัวจริงครับ ไม่ควรพลาดซองละ4 บาทกว่าเท่านั้นโดยเฉลี่ยต่อซองครับคอกาแฟตัวจริงไม่ควรพลาดครับ บุญหลายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับโอ้
โอ้ลมแรง
อากาศดีร่มดีเนาะ
<laughs> ครับลมแรงครับ
ครับผม ฝนเป็นยังไงครับฝนทาทั้งร้อยเอ็ดเฮา
บ่ดีนะครับปีนี้ถือว่าแย่สุดๆเลยตกมาแบบดินไปปล่อยๆอะครับ
อืม ครับ
แบบบ่ตกหนักคือซุปีถือว่าปีนี้แล้ง
อืม ครับ อืม
แล้งสุดๆครับ
ครับ แรงแต่ว่าบ่มีผลต่อ ดอกกระเจียวเฮาเลย
บ่มีครับอ้าย
โอเคครับ
ปลูกได้แน่นอน
ครับบุญหลายครับแปลงนี่คือเป็นแปลงเพิ่มเติมต่อยอดจากแปลงที่เฮาแปลงหลักอยู่หม้องหันเนาะ
แม่นครับ อันนี้คือต่อยอด
อ๋อ
อยากได้ผลผลิตเพิ่มครับต่อยอดกันมา
ครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
ครับ
บุญหลายการเกษตรครับพี่น้องครับ
ครับผม
อันนี้พื้นที่หม้องนี้จักไร่ครับบุญหลายครับ
2 ไร่ 2 งานครับ
2 ไร่ 2 งาน
มื้อนี้ถือว่าอากาศดีครับ
อากาศพอดีพอดีครับพี่น้องครับ
ลม ครับ
พื้นที่2 ไร่ 2 งานปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งหมองนี้คือ จะขุมครับ
อยู่นี่นับแล้ว2
จักหลุม
ไร่ 2 งานได้อยู่7,000กว่าต้น พื้นที่ตรงนี้นะ
7,000 กว่าต้น
แม่นครับเราอยากได้ตรง ในความคิดอยากมีผลผลิตหลาย
ครับ
ครับที่เรานับหลุมนับต้นกันดีๆก็7,000กว่าครับอยู่นี่ครับ พื้นที่2 ไร่
อืม
2 งานครับ
ครับ เป็นหยังเขาคือขยายเพิ่มเติมจากตรงนั้นครับบุญหลายครับ
ได้อ่ะคือหลักของผมเนี่ย คือมาจากเฮ็ดสวนดอกกระเจียว
อืม
คืออยากมีรายได้เพิ่ม ก็ได้ขยับขยายมันแบบ หาที่ไสนอมาปลูกเพิ่มเฮาบ่มีของผมมันจะมีอยู่แค่ที่เห็นนะครับ2ไร่
ครับ
ก็ได้ว่าเพิ่นก็ได้พอดีเพิ่นว่ามีที่ให้เช่าผมก็ได้มาเช่าเพิ่นก็ขยับขยายก็ได้มาปลูกตรงนี้2
อืม อืม
ไร่ 2 งานครับเพิ่ม
อืม
เพื่อให้มีผลผลิต
ครับ
สู่ตลาดหรือว่าส่งไปค้าขายในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นอีก
อืม ครับ
รายได้ก็มีเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
ตรงนี้ก็ได้มาขยายมันครับ
อืมเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินพื้นที่หม่องนี้เป็นดินประเภทใดครับบุญหลาย
อยู่นี่บอกตรงของผมมันก็เป็นทราย ก็สิมีดำแจมอยู่
ครับ
ตัวนี้เป็นทรายแบบทรายดีกับทรายแดงดี
ครับ
ก็เลยมาปลูกเมืองว่ามันงามส่ำใด ก็ได้สุแปลงนี่ผมก็ได้รองพื้นไปด้วย มีขี้ไก่ครับ รองพื้นด้วยขี้ไก่
ครับ
ตามที่เห็นนี่คือรองพื้นไปปลูกนี่ได้เดือนครึ่งนะครับ ตอนนี้ต้นอยู่ประมาณนี้เดือนครึ่งแล้ว
เป็นการ
กำลังขึ้นกำลัง
เป็นการปลูกแบบท่อนพันธุ์บ่ครับหรือว่าหัว
หัวพันธุ์ครับเป็นหัวพันธุ์
เป็นหัวบ่ครับ
แม่นปลูกด้วยหัวครับ
ปลูกด้วยหัว
หัวพันธุ์ แม่นครับ
เดือนกว่า
เดือนกว่าหลักเดือนครึ่ง
แสดงว่าอีกประมาณเดือนกว่าๆก็
มาถึงครับไอ้ผมเมืองต้นน่ะได้สามใบแล้ว
เก็บได้แล้ว
อีกประมาณเมืองแล้วก็จะอยู่ประมาณอีกครึ่งเดือนได้เก็บดอกเลยครับ
ครับ
ครับ
โอ้ยประมาณครึ่งเดือนเท่านั้น
แม่นฝนตก
2 สัปดาห์
แม่นฝนตกมาเฮาก็ได้เริ่มมันเด้งออกมาเด้งออกมาก็งามขึ้นงามขึ้นครับ
พี่น้องครับ แปลงดีๆครับ
แต่ว่าครับมีแต่หญ้าเฮาฟางคุ้มเนี่ยลงแปลงนี่เป็นผมก็ลงทุนหลายเลยครับ
หน้าฉาก จัตุรัส
ปีนี้
ครับ
ถือว่าหลาย แต่ว่าผลรับมันก็ปีแรกอาจสิบ่ได้ทุนขึ้น มันเว้าตามความเป็นจริง
ครับ
ถึงว่าปี 2 ปี 3ก็เป็นทุนก็เป็นกำไรแล้วครับ อันนี้ได้เคสมากก็กล้าลงทุนนะครับ คือเราอยากมีผลผลิตเพิ่มเราก็ต้องลงทุน ถือว่าแปลงนี้ถือว่าลงทุนหลายอยู่ครับ
แปลงนี้เบิดไปหลายปานใดครับงบประมาณครับ
เกือบ70,000
70,000บ่ครับ
2 ไร่ 2 งานน่ะ
แบ่งเป็นค่าหยังแหน่ครับบุญหลายการจัดการเฮาแต่ละเทื่อเนี่ย
อันนี้ของผมเฮ็ดมาหลายปี ผมบ่มีหัว ผมซื้อหัวมา
คือท่อนพันธุ์เฮาคือประหยัด
ผมซื้อหัวพันธุ์มา เขามาเพื่อปลูกขยายเพิ่ม ผมก็ขวางอ่ะ มันต้องให้ 3 ปีจังสิมีหัวขาย
ว่า
ซื้อมาแจกจ่ายพี่น้องนำ
ครับ
แปลงนี้ลงทุนไปค่าหัวพันธุ์อยู่ที่ 250 โล แปลงนี้นะ
250 โล
แม่น
ได้ปลูกได้จักไร่ครับ 250 โลนี่ 2 ไร่กว่า
2 ไร่ 2 งาน นี่ผมปลูกผมก็ได้เอามาปลูกเพิ่ม แต่ที่เนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายค่าหัวพันธุ์ค่าเช่าที่นี่ผมบ่คิดใส่ค่าหัวพันธุ์ค่าอาดฟางค่าซื้อฝุ่นเอามาบำรุงดินนี่ครับมารองพื้นน่ะมันก็มีค่าหญ้าเฟียงค่าคนงานมาถอนหญ้ายังครับ ค่าไถนี่มาเกตมาปรับพื้นที่ครับเบิดเกือบเป็นหมื่นเนี่ยมาไถเนี่ยมาไถมาปรับพื้นที่ให้
ไถนี่บ่ครับ
แม่นให้มันดาบครับมาเกตมาไถปรับพื้นที่นี่เกือบเป็นหมื่นครับ
แต่ว่าเฮาเซาเพิ่นเนาะ
เศร้า
ครับ ระยะห่างระหว่างต้นระหว่างหลุมนี่ก็คือเก่าแล้วครับเนาะ
70คูณ70ครับที่เป็นแถวออกมางามเลย
เหมือนคือกันกับต้นนั้น
แม่นคือกัน
70
ว่ามีทุ่งนาอยู่แปลงพุ่นที่อยู่ที่60เซนมันที่ไป
มัน
คือผมปลูกเอาหัว
โอ้
ปีหน้าเนี่ยแปลงทุ่งนากับคุดนะครับเดี๋ยวมีหัวแจกจ่ายพี่น้องแน่นอนครับ
เพื่อเพิ่นแตกกอนำเนาะ
แม่นคือหัวพันธุ์เนี่ย3 ปีจึงได้มาปลูกเลยครับ3 ปีครบ3 ปีแล้วปีที่สี่เก็บปลูกมาปลูกมาขยายพันธุ์ต่อเป็นอย่างคือครบ3 ปี ปีหนึ่งปีสองหัวบ่หลายครับสิได้เก็บดอกหลายที่สุดกับปีที่สองปีที่สามห้ามขุดห้ามแบ่ง
ครับ
ดอกสิได้หลายที่สุด ปีที่สี่เก็บปลูกนะปลูกต่อครับ
ครับ เก็บเป็นหัวพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลย
แม่นครับเอามาปลูกมาแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องครับ
อ๋อ เบิ่งแน่ครับพี่น้องครับเป็นดาวซ่อนอีกแค่2สัปดาห์เท่านั้นก็สามารถที่จะเก็บ
แม่นครับที่เริ่มไปเก็บเพราะมันต้นมันได้3ใบ 4ใบแล้วครับตานเฮาเมืองเนี่ยอยู่ประมาณลางเทียลางต้นก็6ใบก็เป็นดอกแล้วครับ
ผลผลิต ได้แล้ว อืม
อันนี้ผลก็สิเดือนหน้าฝนก็เริ่มเด้งมากแล้วครับเขาก็จะได้เก็บดอก
ครับ โอ้งามเด้บุญหลายพี่ว่า
ครับเป็นแถว
งามอยู่ครับขนาดเป็นดินทรายเนาะครับเนาะ
ทรายแดงครับ
ทรายแดงเลย
ทรายแบบทรายดีก็ได้ร่องพื้นไปปีนี้
ร่องพื้นนี่หมายถึงเฮาใส่หยังครับ
ก็ได้มา ก็ของผมทดลองปีนี้ก็คือมีขี้อ้อย
โอขี้อ้อย
ทดลอง อันนี้ว่าแนะนำนะครับอันนี้ผมทดลองซื้อเด้
รายการบอกขึ้นว่า
ขี้อ้อย10 ล้อหนึ่ง ที่มาลงนี่
10 ล้อหนึ่ง
สั่งมาจากโรงงานน้ำตาล
พ่วงหนึ่งเนาะ
14 ตันเอา
14 ตัน
มาลงพื้นที่2ไร่ 2งาน14
อ๋อ
ตัน
อืม
ตันก็มีขี้ไก่อีก100กระสอบ
ครับ
ที่จังหวัดเมื่อใดผมลงทุนไปคือมันเป็นทรายไหมครับแต่ดินเหนียวดินท่ามเนี่ยหรือว่าที่มีดินดำปนเนาะบ่ต้องเฮ็ดปานนี้ครับ
อืม อืม
คือนี่มันเป็นทรายดี
ครับ
ของเจ้าของสวนเพิ่นเนี่ยปลูกมันก็บ่งามครับผลผลิตก็บ่ได้ผมก็ได้ว่าลองมาเฮ็ดเบิ่ง
อืม ครับ อืม
ก็ได้มาลองพื้นเบิ่งครับ
ครับ
นั่นแหละ
โอ
ลอง้พื้นก็ลองมาเฮ็ดเบิ่ง
อันนี้คือการปรับปรุงดินเนาะครับเนาะเพอดินเดิมเนี่ยเป็นดินทราย
กับปรุงดิน ครับ แม่นครับ
ครับ
แต่ว่าตามที่เห็นสันเป็นดินเหนียวดินท่ามเนี่ยดินภูเขาเนี่ยต้นที่ขึ้นมาใหญ่มุกกว่านี้นะครับอันนี้เป็นดินทราย
อืม
มันก็ได้อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวฝนเด้งมากก็งามขึ้นครับ
ครับ โอ้
การจัดการบริหารก็ใส่ฟางคุ้มครับที่บ่มีหญ้าขึ้นมีนิดหน่อยก็จ้างเพิ่นมาถกมาถอน
โอ้
ถ้าเขามีไม่ได้ก็เฮ็ดเองบ่ต้องไปจ้าง
ครับ
นั่นแหละ ดินเขาสิซุ่มครับมีความชื้น
อืม
แต่น้าฟางคุ้มครับ
ครับ มึงเนี่ยครับพี่น้องครับ
เอาใจใส่ครับ
เป็นแถวดีดีครับ
งามครับ ต้นก็งาม
เอ้าการปลูกเข้าได้เร่งเสือกเร่งหยังอยู่บ่ครับปรับจับระดับน้ำบ่
การปลูกของผมเนี่ยปีนี้ปลูกเองนะครับ ปีนี้ผมบ่ใช้จอบขุดครับคือ มันมีไฟฟ้าอยู่ผมก็ได้ต่อไฟฟ้ามาเอาสว่านบอดเฮาเนี่ยครับเพราะผมเฮ็ดอาชีพก่อสร้างแล้ว
อืม
ซื้อหลอกเจาะดินที่เขาปลูกต้นไม้ครับมาใส่สว่านเจาะเอา
โอ้
เจาะปลูกเครื่องเชือกนั้นเป็นแถวเจาะไป
ห่วยใส่
เดี๋ยวผมสิมีให้มึงอยู่
ครับ
คือเขาเจาะปลูกไปได้ครับเครื่องเชือกก็ตรงมันที่เป็นแถวจังซี่ลักษณะออกมาเป็นแถวตรงก็งาม ความแม่นยำดีก็จอบพันจอบเนี่ยหน้ามันที่กว้างอยู่ทิ่มลงไปอาจจะเป๊ะซ้ายไปขวา คือใส่วานเนี่ยเป๊ะแม่นยำ
จึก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 เลยบ่
งานเจาะเดี๋ยวผมสิ มีภาพให้มึง
ครับผมครับผม
นั่นแหละที่สวยงาม
โอ้ ที่เห็นเป็นตรงๆหรือว่าเห็นลงหลุมนี่คือเฮาบ่ได้ขุดจักเม็ดเลยเฮาใส่สว่านเจาะ
ใส่สว่านเจาะปีนี้แปลงนี้คือเฮ็ดให้สวยงาม้
ครับ โอ โอ
ให้ออกมางามครับลงทุนหลายบ่เป็นหยัง
้ ครับได้แนวคิดมาจากพื้นฐานเดินคือเฮาเป็นสร้าง
ขอให้ออกมาสวยงาม เป็นสร้างครับ
โอ้
ก็ได้เอา
นี่ครับพี่น้อง
มาประยุกต์ใส่
นี่ครับ อ้าวปลูกดอกกระเจียวได้ใส่สว่านเจาะเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ โอ้สุดยอดเลย
สันเขามีฟางคุ้มหญ้าเขาสิหากหญ้าเขาสิบ่อยู่เด้อบ่อยู่เด้อเกินไหมครับ
ครับ
เขาก็ถอนได้ง่ายไงเขาก็มาถอนเด่นเศร้าแรงจังซี่ไหมครับ มันมีฟางคุ้มอยู่แล้วครับเนี่ย
ครับ
ขึ้นนิดน้อยเขาก็มาถอนเด่นไป
ครับ
มัน
สังเกตว่าฟางนี่
มีแต่ฟาง คุ้มหนายิ่งหนายิ่งดี
ยิ่งหนายิ่งดี
ถามว่าทะลุขึ้นว่าต้นทะลุขึ้นได้ มันที่เป็นยอดอ่อนๆทะลุขึ้นได้
ครับ
คือเขาแบบยิ่ง คุ้มหญ้ายิ่งบ่ขึ้นเขาก็ประหยัด
เนี่ยครับ เขาเตรียมดินได้ครั้งแรกหลังจากนั้นเรื่องน้ำเรื่องหยังเขาก็ประหยัดบ่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะครับเนาะ
บ่ได้ใส่น้ำการเตรียมดินนี่นะครับบ่ได้เตรียมยากครับคือแปลงนี้ผมเช่า เฮ็ดอยู่ จ้างเพิ่นมาไถมาเกตมาปรับหน้าดินใหม่
ครับ
มันก็ได้ใส่งบหลายอยู่ครับ
แสดงว่าที่ขยายนี่ แม่นบ่ครับที่ตลาด ที่มีเนี่ย
คือ
ผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการ
แม่นที่ผมมองเห็นเนี่ยคือตลาดน้ำหมู่บ้านผมก็มีอยู่ คือผมเฮ็ดมาหลายปี ผมขายนำหมู่บ้านออกหน่อยผมขายนำหมู่บ้านออกหลายผมก็ส่งแม่ค้า ว่านี่มุมมองผมเป็นหยังคือขยาย รายได้อะมันมีแต่ว่าเฮาอยากได้เพิ่ม เฮาก็ต้องเฮ็ดผลผลิตเพิ่มผมก็ได้ขยับขยายมาผมมองตลาดตอนนี้คือมองไปที่กรุงเทพ
ครับ
ตอนนี้นะครับอยากมีผลผลิตส่งกรุงเทพ
ครับ
ก็ได้ขยับขยายต่อ
อันนี้คือ แวดวงของการตลาดคือบ่แม่นแต่พื้นที่เท่านั้นเนาะครับ
แม่นครับอยากส่งไปทางไกล
โอเค
มองไปจากข้างหน้าครับ
นี่ครับพี่น้องครับสุดยอดอีหลี นี่คือการตลาด พื้นที่แถวเฮาเนี่ยคือมีอยู่แล้วว่าไง
ครับ
ครับการตลาด
แม่นครับ ทุกอย่างครับตลาดซุมื้อนี้ส่งตลาด
ครับ
คันมันออกหน่อยเฮาก็ขายนำหมู่บ้านไปมันก็ขายได้ครับ ขายออนไลน์แน่
ครับ
คันหลายดีเฮาต้องส่งแม่ค้า พอรายได้เฮาก็หยิบมาเพิ่มอีก
ความประทับใจในการปลูกดอกกระเจียวเนี่ยต่อยอดมาจากจุดนั้นนี่
จุดนั้นครับ
เสริมให้พี่น้องฟังหนะครับว่า ถ้าพี่น้องต้องการที่จะปลูกดอกกระเจียวเนี่ยเพราะว่าการจัดการเนี่ยก็ง่าย
ง่าย
ปลูกแล้วไปขายไส
ครับ
นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งเราต้องมีผลผลิตก่อนเนาะ
แม่นเริ่มต้นที่ผลผลิตครับเป็นขั้นแรกเลย สำคัญที่สุดมีผลผลิต ก็ต้องไปนำเสนอพ่อค้าแม่ค้า อันจะขายของได้ครับที่ว่า ท่านน่ะปลูกอยู่ไปถามแม่ค้าเอากระเจียวบ่ครับ ยากเขาสิเอานำเฮาเฮาบ่มีผลผลิตเนี่ยเขามึงบาจักสิสวยงามส่ำใด
ครับ
คือของผมอ่ะ บางคนเขาก็ศึกษาผมบ่ค่อยได้ศึกษานะอยากปลูกหยังผมปลูกด้วยการลงทุนเนี่ย
ครับ
ก็มีกำไรมีขาดทุน อันนี้ผมคิดนะคือสันบ่ได้ ก็ได้เอาไปเฮ็ดแนวอื่นใหม่ แต่ว่านี่ผมปลูกไปนี่บ่ทันมีตลาดนะแปลงนี่
ครับ
ปลูกแล้วมีผลผลิตต้องไปหาตลาดครับ
โอเค ให้มีซะก่อนเนาะงานเนาะบุญหลายเนาะ
ให้มีก่อนก็หาตลาดครับ
อืม ครับผม
นี่แหละบางคนก็ถามมาหลายว่า
เอา
ปลูกแล้วไปขายไส มันอยู่กับพี่น้องแหละครับ
ครับ
ว่าสิเฮ็ดผลผลิตออกมาได้งามสวยงามส่ำใด
อืม ครับ
ครับผลผลิตงามก็ราคามันก็ดีครับ
ครับ
มันคิดได้มันก็ตามราคาน่ะตามเจตของนะครับ
อืม ครับ
ที่เฮาซุมื้อนี้ที่เฮาเฮ็ดเอาครับ
บุญหลายครับบอกเทคนิคการปลูก ในส่วนของดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆนะครับผมว่า
ครับ
จังไดครับ
เทคนิคของผมบ่มีหยังหลายนะครับคือใจเฮารักอยู่แล้วเฮ็ดการเกษตรเนี่ย ถ้าเฮาอยากปลูกหยังเนี่ย ปลูกได้ครับบ่ต้องไปคิดแนวอื่น
อืม
มันก็มีตามที่ผมบอกว่าอาจจะมีขาดทุน หรือมีกำไรจังซี่ครับแต่ว่าของผมปลูกดอกกระเจียวเนี่ย โอกาสขาดทุนเนี่ย ถามว่ามีบ่ คันเฮาหาแม่ค้าได้โอกาสขาดทุนนี่แทบบ่มีเลยครับ คันเฮาไม่มีแม่ค้า เดี๋
ต่อเนื่อง
ยวผมพาไปเบิ่งว่าการคุมฟาง
อยู่แล้วเนาะ
กับบ่คุมคือเฮาอยากคุมแต่ว่าฟางมันบ่พอ
อืม
ว่ามันหน้าตามันเป็นไง
ครับ
ต้นครับ
นี่ขอเปรียบเทียบแม่นบ่ครับ
แม่นครับว่ามันต่างกันจั่งใด ข้อดีข้อเสีย
อืม ตรงไหนครับ ฟางที่เราเอามานี่จักตันครับบุญหลาย
ฟางอยู่นี่500ก้อนสั่ง
500ก้อนเนาะ
เขาอัดแม่นครับ
โอ
2ไร่2 งานใส่500ก้อน
้ 500ก้อนแต่ว่าคุ้มหนาเติบเนาะ
นะครับไอ้
ครับ ใช้ฟางในการคลุมหญ้า
คือเขาตัดปัญหาหนึ่งนะเรื่องน้ำเขาตัดออกไปแล้ว
ปรับ หน้าดินด้วย ครับ
บ่ได้ใส่ คือเขาปลูกใส่มันหนาฝนเนี่ยแม่นฝนที่ติ่มช่วง ไม่ได้เก็บดอกคือเก่า
ครับ
นี่แหละข้อดีของเขาครับ พืชที่ไม่ต้องการน้ำ
อืม
ต้องการอยู่บ่มาก
ครับ
เนี่ยครับ ความแตกต่าง ถ้ามีฟางคุ้ม ต้นเขาสิงามกว่าครับบ่คุ้มครับ
อืม ครับ
เห็นว่าหมองงอมหมองยำขึ้นมาว่าท่านเสมอกันครับ
โอ้ เห็นชัดเจนเนาะความแตกต่างเนาะ
ครับ ความแตกต่างครับ ถ้ามีฟางควบชุ่มชื้น
อืม
มันสิไวกว่ากัน
อืม
ครับบ่มีครับเนี่ยรถเกิดมันค่อนข้างจะขึ้นมาอยู่ครับ
อืม
ว่าท่านงามปานใด
ถ้าเปลือยดินเนี่ยก็สิบ่งามปานใด
เนี่ยอันนี้ผม มาเอาจอบมาเสียหญ้าที่รอบนึงนะครับ
อืม
เมืองมามันแปลน
ครับ เฮาคือ
ปกติหญ้าท่วมเลยครับเนี่ย
เฮาคือบ่คุ้มมายาวหรอกครับบุญหลายครับนี่
ฟางหมดครับไม่
บ่ฟังบ่เนาะ
งบมีอยู่ฟางบ่มีหาอะไร
<laughs>
เหลืออยู่เนี่ยประมาณสัก10กว่าก้อนเนี่ยครับ
เบิดวัตถุดิบเนาะ
มัด
โอเคเอานี่ก็คืองามคือกันอยู่ดอกแต่ว่าต้องใช้เวลาเนี่ย
นั่นนะครับ ครับ ใช่เวลา
ครับ
ถ้ามีฟางมันก็จะคุ้มหญ้าพร้อม
โอเคเอาฝากถึงพี่น้องทั้งบ้านนะครับบุญหลายครับท้ายสุดนี่ช่องทางการติดต่อครับอยากได้ท่อนพันธุ์
ครับ ช่องทางการติดต่อแล้วครับ หรือผู้ใดเข้ามาที่สวน หรือที่โทรมาสอบถามเรื่องหัวพันธุ์ หรือหาความรู้หยังกะช่องทางนะครับ ของผมเป็น Facebook นะครับ ชื่อเฟซสวนดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ เบอร์โทร 065 687 3174 ครับ
ครับ
ติดต่อเข้ามาได้ครับ
โอเค
อันนี้แอดไลน์ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ไปครับ
เบอร์นี้เนาะครับเนาะ
ครับเบอร์นี้นะครับ
ขึ้นไว้ที่หน้าจอครับบุญหลายการเกษตรที่พี่น้องติดต่อได้อยากได้ดอกกระเจียวสดๆจากสวนก็มี
ครับผม ครับ แม่นแม่ค้าที่มารับต่อไปขายก็ยินดีครับ
โอเค
พร้อมเสมอกับทั้งสวน
ครับ
ครับ
อยากได้ท่อนพันธุ์ก็มี
มีครับ
ครับอยากได้หัวก็มี
ต้นพันธุ์ก็มี แม่นครับทั้งสวนนี่มีจำหน่าย
ครับผม ได้บรรยากาศแลกเปลี่ยนกันนำ
ครับแม่นครับ
ครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้
ครับผม
วันนี้ขอบคุณบุญหลายการเกษตรหลายๆครับวันนี้
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณพี่น้อง FC สุขุมสุขคนครับเกษตรบ้านๆวิธีใหม่สร้างรายได้นะครับเป็นสื่อกลางให้พี่น้องชาวเกษตรกรบ้านเฮานะครับได้ทำการเกษตรอย่างมีความสุขขอบคุณครับสวัสดีครับโอเคครับโอ้แต่ดอกสวยๆโอ้แต่ดอกสวยๆสวยสวยสวยคนใดก็ได้บ่ยากเช็ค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 ทดสอบ1 2 3 4